สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชค หาค่ากับข้าว ไว้จุนเจือครอบครัวทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิปฮานอย เด็ดจริง เด็ดจริงๆไม่ใช่เด็ดเล่นๆ วันนี้ก็เหมือนเคย เข้า สามฮานอย โดดไปหนึ่งฮานอย ก็คือ ให้วิ่งเก้ากับศูนย์ ปกติและ วี ไอ พี แต่เก้าศูนย์ โดดไปออก เฉพาะกิจเฉยเลย นอกนั้นก็นอกนั้นก็เข้า <laughs> เข้าไปตามระเบียบนะครับเข้าบนเข้าล่าง พิเศษ เข้าบนเข้าล่างพิเศษ แล้วก็มาเข้าสองตัวเลย ไอ้ปกติ แล้วก็มาเข้า อีกสองตัว วี ไอ พี นะฮะก็คือศูนย์กับหก ศูนย์กับหก หกให้เป็นตัวที่สามตัว ระวังนะฮะระวัง ระวังนี้มาทั้งสองฮานอยเลย <laughs> จำไว้ฮะระวังของผมมันชอบมาสองฮานอย <coughs> วันนี้ หุ้นตก เพราะว่า เฉพาะกิจไม่มาหุ้นเลยตก แต่หุ้น มาขึ้น เอาพิเศษนะฮะพิเศษ พิเศษก็ เจาะผิดไปเจาะห้าศูนย์กับศูนย์ห้าเข้า ก็เลยได้ค่าประทูมา เจาะ เจาะไปสามชุดแปดห้าห้าแปด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็อะไรอีกอย่างนึง เจาะ ได้ปลาทูมา ได้ปลาทูมาหน่อย จริงๆนะได้ปลาทู <laughs> เพราะเมื่อวานซื้อปลาทูมาสามเข่ง ทอดกินไปเข่งแล้วเหลืออีกเข่งหนึ่ง ได้เหลืออีกสองเข่งยังไม่ได้ทอดเลย เพราะว่าวันนี้ไปซื้อนมให้หลานหมดไป ห้าพันหกกว่า ซื้อนมมา หกกิโลเขามี กล่องละสามกิโลสูตรสาม กล่องละพันกว่าบาท สองกล่องก็กินไปได้ประมาณเดือนหนึ่งมั้ง เดือนหรือเดือนฝ่านี่แหละ แต่ไม่ถึงสองเดือนเพราะว่า กินสองคนให้หลานกินสองคน ชง แล้วก็ ผสมน้ำผึ้งด้วยนะฮะหยอดน้ำผึ้งให้เขาหน่อยหนึ่งเพื่อให้หอม ไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายนะฮะหลานผมไม่ได้กินน้ำตาลทราย ใช้น้ำผึ้งนิดหนึ่ง แล้วก็แพมเพิร์ส โตโต้สอง ห่อ ห่อละสามร้อยกว่า กัปตันห่อเดียว กัปตันได้ห่อเดียวเพราะว่า ใช้น้อยกว่า พรุ่งนี้ ยังเหลือค่าไฟ งวดนี้น้อยหน่อยเจ็ดร้อยกว่า แล้วก็วันที่สาม แต่แต่มาให้ไม่ถึงนะส่วนมากจะถ้าไปให้ค่าไฟก็จะจ่ายเลยเซเว่น จ่ายค่าเน็ตแล้วก็ค่าไฟพร้อมกันเลยก็ประมาณพัน อันนั้นเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสิบสี่ ก็ประมาณพันห้า เรามีหน้าที่จ่ายก็ต้องจ่าย ค่าน้ำมาร้อยกว่าบาท <laughs> น้ำน้อยหน่อย <laughs> น้ำน้อยหน่อย
ถึง สามสิบ มีนาคมนี้ที่วัตสันและมาเซอร์ไพรส์กับคู่ไอเทมลับได้ทุกวันเสาร์ ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
<coughs>
ช่วยให้ปากสะอาด
ใครจะร่วมกันทำบุญซื้อกระเบื้องก็เชิญเลยนะครับหรือว่าจะช่วยค่าเน็ตค่าอะไรก็ได้
เดียวปากสะอาด
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สอง สอง ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด นะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด นี่นะฮะ หวยวันที่ยี่สิบเจ็ดฮานอย
แนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ห้า
กลิ่นก็ไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิท
ให้วิ่งแปดกับห้า
ปิดผมขาว
ไม่มานะฮะเฉพาะกิจไม่มาแต่ว่า เก้ากับศูนย์ เก้าไปลงเฉพาะกิจทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะแล้วก็ศูนย์ด้วย นี่นะฮะ เก้าหนึ่งสามและเก้าศูนย์ ส่วนห้า มาที่พิเศษนะฮะ ออกห้าศูนย์กับห้าสาม แล้วก็ ปกติแล้ว วี ไอ พี ให้วิ่งศูนย์กับเก้า ระวังหกนะฮะตัวนี้ระวัง หวยออก เก้า หก แปดและหนึ่ง สี่นะฮะเก้า หก แปดและหนึ่ง สี่ แล้วก็มาออก วี ไอ พี ก็แปด หกและศูนย์ สองนะฮะสอง ศูนย์ สอง ศูนย์ก็เข้า เข้าหนึ่งฮานอยหกเข้าสองฮานอยเก้าหนึ่งฮานอยนะฮะ ไอ้เก้าเข้า เข้าสองฮานอย แต่มันโดดวันนี้มันโดดแต่ว่าสามฮานอยก็เข้าเหมือนเดิมนะฮะเข้าเหมือนเดิมคืออย่างน้อยก็ต้องเข้าสามฮานอยนะตัวรูตัววิ่งของผม ซึ่ง มีให้เห็นประจำนะฮะทุกวันเมื่อวานก็ เข้าบานเบอะเลย
เลือกได้ทุกรส ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืช
ฮานอยวันพรุ่งนี้
ทุกเทศกาล
ก็คือฮานอยวันที่ยี่สิบแปด สิ้นเดือนนะฮะสิ้นเดือน จะมีอุบัติเหตุหรือเปล่าไม่รู้ ฮานอยวันที่สิบแปด ไอ้วันที่ยี่สิบแปดเดือนสองปีหกห้า พิเศษและเฉพาะกิจวิ่งห้ากับสี่นะฮะห้ากับสี่ก็มีห้าสาม ห้าสี่ห้าศูนย์ห้าแปด สี่สามสี่ศูนย์ สี่เก้าสี่เจ็ด ส่วน ปกติและ วี ไอ พี วิ่ง เก้ากับแปดนะครับเก้ากับแปดพรุ่งนี้เก้ากับแปดก็มีเก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดห้า และแปดสามนะฮะ เก้ากับแปดนี่ ระวังหกด้วยนะระวังหก <laughs> เหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วอยากจะให้หกกับแปด แต่ว่ามันออกไปแล้ว มันออกไปแล้วหกกับแปด ตอนนี้ กำลังหา สถิติพวกหวยดาวโจนส์ วี ไอ พี แต่ว่า มันออกเบิ้ลบ่อย เบิ้ลติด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 กันเลย
มันก็จับเธอไป
แล้วก็ เพื่อนแนะนำว่า ให้ทำ ไอ้พวกหวยตอนเช้าบ้าง เดี๋ยวจะลองหา สถิติมาดูนะฮะเพราะผมไม่ได้ รู้เลยว่าเช้าเช้าเขาเล่นหวยอะไรกัน สายๆเช้าเช้าแต่นี้เคยอีกก็เคยเคยเคยตอนอยู่นครปฐมก็เคย เคยเล่นอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่เคยเล่นเคยทำอยู่ลงไปพักหนึ่งแล้วก็เลิกเพราะว่า มันมีเช้าและบ่าย และมันมีเยอะชุด
แถมจำอะไรไม่ได้
แต่ก่อนนะใช้สูตรของพวก
เท่าไหร่ไม่รู้จนมาถึงนี่
ก็คือย่าจันนะฮะ ใช้สูตรของย่าจัน ตอนนี้
มันก็จับเพื่อนนายไป
ย่าจันไม่ได้อยู่ในกลุ่มแล้ว รวยไปแล้ว
ก็จับนายไปด้วยล่ะ
รวยไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร
คราวหน้าพาเขาไปหารัดดิ
เดี๋ยวจะลองเอาสูตรของผมทำดู ก็จะลองดูนะฮะ ถ้าเข้าก็ดี
โทษทีฉันกำลัง
ก็จะทำลงให้
นี่คือคนที่เราเจอบนถนน
สมาชิกและเพื่อนๆ
เอ่อ
ได้เอาไปรุ้นกัน
เป็นวิศวกรน่ะ ดูเหมือนนายกำลัง
ได้เอาไปลุ้นกันเผื่อใครชอบ
ไม่ใช่อาวุธธรรมดา
ก็เอาไปใครไม่ชอบก็
ฟ้ามันยิงพลังงานหลายออกไปเหมือนกับพลังสายฟ้าฟาดน่ะแล้วกำลังทดสอบอุปกรณ์เล็กๆอยู่แล้วพอเมื่อวานนี้เราจูนความถี่ที่ถูกต้องได้ฉันก็เลยคำนวณคลื่นที่ใหญ่ขึ้น
ผ่านผ่านไป วันนี้ก็
หาความพอดีของมัน
เฉพาะกิจหุ้นตกนะฮะ หุ้นตก
ใต้ยาน
ใครที่หุ้นไว้ก็ตกเลย
หรอก ปัญหาคือยานไม่เคยบินลงมาต่ำพอที่จะอยู่เหนือฝูงชน
<laughs>
คนมักจะถูกโดรนมันล้อมเอาไว้ก็เหมือนกับว่าอยู่ที่ใต้รังแตนน่ะ
เอ อ
เราไม่มีวันเข้าใกล้ได้
พรุ่งนี้
มันไม่ได้จับเขาไป
สิ้นเดือนแล้วนะ อีกสองวันก็หวยใหญ่ออก
มันจับเพื่อนเขาแต่กลับทิ้งเขาเอาไว้
กะว่าพรุ่งนี้ จะมาลงตัววิ่งหวยของรัฐบาลให้ ทางช่องนี้ช่องเดียว ก็อยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์
ว่าอยู่ทั่วเมืองเลย
แนะนำเพื่อน ให้เข้ามาดูบ้าง เผื่อเพื่อนอาจจะชอบ
บินจะเร็วมาก
เพราะว่าหวยฮานอยของผมไม่ขี้เหร่แน่นอน แล้วก็ไม่ใช่ให้
ต้องไปให้หมดทุกคน
ตัวเดียว คุณเล่นไปห้าฮานอย สี่ฮานอย สามฮานอย ไม่ใช่ ให้หวยมาสิบชุด บอกให้เล่นสามฮานอย สี่ฮานอยเงี้ย มันไม่ใช่แล้ว ผมไม่ทำ เนี่ยห้าศูนย์เนี่ย อันนี้ก็มีห้าศูนย์ อันนี้ให้ห้าแต่ไม่มีห้าศูนย์ มีห้าเก้าห้าหนึ่ง วันนี้ผมก็คิดแล้วว่า หวย มันต้องสลับแน่นอน เพราะว่าเมื่อเช้าเถียงกับลูกหน่อยหนึ่ง <laughs> รู้เลยเช้าทะเลาะกับลูก แต่ว่าไม่ได้ตีนะ ไม่เคยตีลูก ลูกชายผมที่อยู่กำแพงเพชร ตอนนี้อายุสามเจ็ดตอนนี้นะ สามเจ็ดแล้ว ตั้งแต่เกิดไม่เคยโดนพ่อตีเลย พ่อกับแม่ไม่เคยตีลูก แปลกไหม มันแปลกนะ ส่วนลูกสาวเกเรหน่อย ตีไปครั้งเดียว กินด้วยตีด้วยก้านมะยม หนเดียวเท่านั้นแหละตีแล้วลูกสาวชี้หน้า บอกตีให้ตายเลยวะ ก็เลยขำ ขำลูกเพราะเรา สั่งสอนลูกตีลูกเราไม่ได้ใช้อารมณ์คือตีแย่ๆไปงั้นแหละ <laughs> ให้สวดมนต์ไม่สวดไม่สวดกัน ไอ้น้องไอ้ตัวน้องสวดไอ้แก้วสวด แต่นางนก ไม่สวด ทำยังไงก็ไม่สวดก็เลยขู่ขู่ และคาถาคาถา ปัจเจกโพธนะปัจเจกโพธของหลวงพ่อปาน สอนลูกตั้งแต่ลูกตัวเล็กๆให้สวด ไม่สวดก็เลย แกล้งๆตีไปทีชี้หน้าเลย ตีให้ตายตีให้ตายพ่อตีหนูให้ตายขำก็เลยเลิกตั้งแต่นั้นไม่เคยตีลูกอีกเลย
ฉันพาเราไปเถอะ
อย่าลืมนะฮะ ใครจะช่วยค่าเน็ตก็เชิญได้ใครไม่ช่วยก็ผ่าน ไม่เป็นไร
เธอจะยิงฉันหรือให้ฉันช่วย
ผมทำหวยผมก็อยากจะทำให้ท่าน ที่เข้ามาดูได้ถูกกัน ไม่ได้ทำเพื่อขายยอดวิว แต่ถ้ากดอะไรกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเชิญนะครับ เป็นบุญเป็นกุศล คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิง หวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครรู้
แล้วยานก็จะไปจับพวกเขาไป
คลิปนี้
ทางอุโมงค์ลำเลียง
ขอให้ทุกท่านโชคดีถูก
และทางเข้าที่ใกล้ที่สุดก็คืออุโมงค์
แล้วได้ค่ากับข้าวมาจุนเจือจุนเจือครอบครัวกันทุกคนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
อยู่ใต้ยาน